สวัสดีทุกท่านนะผมอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นี่เปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะสวัสดีคุณเต้ยสวัสดีคุณทรายครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องตกใจ นี่คือสไตล์แก้วเขาแม่งเป็นเอกลักษณ์จริงๆอันนี้เขียนว่าอะไรนะคุณเต้ย
กินแล้วถูกหวยครับ
กินแล้วถูกหวย ก็ทุกๆวันที่1วันที่16ลุ้นเอากินร้านนี้นะฮะและที่อยู่ในมือผมเรียกว่าลูกอะไรคุณเต้ย
เอี่ยบ๊วยครับผม
เอียบวย
ครับ
ไอเม็ดเนี่ยที่มันทำให้ผมแม่งติดกับร้านนี้ผมมาทีไรถามคุณทรายได้มีซื้อกลับบ้านด้วยเช่นกัน
ตลอดเลย
คุณทรายไอที่อยู่ในมือผมก็เป็นน้ำ
ค่ะ เฮียบวยค่ะ
เอียบวยแก้วเท่าไหร่ครับ
ใช่แก้วละ35ค่ะสามแก้วร้อยค่ะ
35
ครับผม
คุณเต้ยนอกจากเอียบวยเราแล้วเนี่ยที่ร้านเราอ่ะมีน้ำอะไรอีก
ที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นน้ำลำไยครับ
อ๋อนี่อะใช่ไหม
อ่ เป็น signature ก็คือลำไยถูกหวย
ลำไยถูกหวยก็คือทำไมถึงต้องพูดชื่อนี้เพราะชื่อนี้ก็คือ
ชื่อร้านเรา
ชื่อร้านเราเหมือนกันชื่อร้านลำไยถูกหวยจริงๆนอกจากลำไยกับเอี้ยบวยแล้วมีอะไรอีกครับ
ครับ ก็จะมีน้ำเงาะครับผม
เงาะวันหนึ่งเขาไม่ได้ขายแค่นี้นะ
อืม
อร่อยมาก
ครับ
เหลือแค่นี้แล้วบอกไว้ก่อนและอย่างหนึ่งผมเคยมาช่วงบ่าย
ครับ
ไอเราก็นึกว่ายังมีอยู่ โอ้โห แทบเกลี้ยงแล้วจำได้คุณทรายครั้งหนึ่งเอียงต้องเทให้ผมอ่ะคือมันแก้วสุดท้ายจริงๆอร่อยแค่ไหนไม่รู้เดี๋ยวผมจะมาจับผิดตามสไตล์
อืม
CHANAVEE ขออนุญาตถอดแมสใครใส่แมสแล้วกินได้ทายให้ผมดูด้วยนะ ไม่เหมือนมุกหากินจริงๆ
ครับผม
คุณทรายเป็นอะไรกับเจ๊รัก
ค่ะเป็นน้องค่ะ
เป็นน้องเจ๊รัก
ใช่
เจ๊รักนี่เจ๊ที่น่ารักผมเลยเวลาจะไปซื้อเนื้อทำสเต็กผมก็ไปซื้อในตลาดสดช่วงเช้า คุณเต้ย
ครับ
ผมว่ามันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งในโลกที่แม่งเป็นเอกลักษณ์จริงๆทำไมถึง
อืม
เลือกที่จะขายนอกจากขายลำไยขายงอแล้วทำไมถึงเลือกเอียบวย
คือผมว่าประเทศไทยมันร้อนเนาะแล้วคือ เวลาเรากินเอี่ยบ๊วยเข้าไปเนี่ย คือตัวน้ำ ชื่นใจแน่นอนตัวเนื้อมันแบบ
เนี่ย
มันจะว่ายังไงดีจะสตรอเบอรี่ก็ไม่ใช่จะเป็นเบอร์รี่อะไรก็ไม่เชิงแต่พอกินเข้าไปแล้วมันอร่อยเลยครับ
เขามีไม้ให้ผมแม่งตะกะไงขออนุญาตใช้มือนะเขารู้ทั้งบาง เข้าไปถึงปากนะ ลองดู อย่าเพิ่งเชื่อผมนะลิ้นรอยเพราะพันแม่ไม่เหมือนกันแต่ผมมั่นใจใครแม่งกินแล้วบอกไม่อร่อยลิ้นท่านมีปัญหาแน่นอน
มันจะมีเม็ดเล็กๆข้างในนิดนึงครับ
เล็กๆ
ครับ อืม
คุณเต้ย
ครับผม
เคยมีคนเยอะสุดซื้อครั้งเดียวร้านคุณเต้ยอ่ะกี่แก้วกี่ถุง
อืมคือเขาจะซื้อพร้อมกันตอนแรกเขาจะเอาสามแก้วก่อนครับ
ไม่เป็นไร
สุดท้ายแล้วพอเขากินหมด
เป็นเหมือนผมเลยใช่ไหม
เอากลับอีกสามถุง
ซึ่งผมก็บอกคุณทรายแล้วผมกลัวหมดคุณทรายจอง3ถุงทำรายการเสร็จผมเอากลับบ้านย้ำผมกินจ่ายตังค์นะผมซื้อจริงๆผมบอกไว้ก่อน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
ที่สำคัญถ้าเกิดคนไม่มีเงินสดเนี่ยคุณเต้ยเรามีสแกน
ครับ
QR code ป่ะ
เรามีบริการสแกน QR code ได้ครับ
อ๋อนี่ไง mobile banking ได้เลยไม่มีปัญหาเช่นกัน
ครับ
เรามีกี่สาขาคุณเต้ยนอกจากที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
ตอนนี้ ตอนนี้ทั้งหมดมีสองสาขาอันนี้คือ
ที่ไหนอีกที่หนึ่ง
จะเป็นที่บิ๊กซีสุขสวัสดิ์ครับ
อยู่ตรงไหนของบิ๊กซีเอ่ย
มันจะอยู่ตรง food court เลยถ้าเกิดว่าเราไปที่ food court เราต้องการแลกบัตรจะอยู่ติดกันเลยครับ
อ๋อจะอยู่ตรงแลกบัตรเลย
ใช่
ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงข้ามกับอเมซอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตรงนั้นมีตู้ ATM และตรงนั้นจำหน่าย น้ำอะไรบ้างเอ่ย
เหมือนกันเลยครับผม
เหมือนกันหมด
ใช่ครับผม
อ๋อคือในโซนพระประแดงเราเนี่ยมี2สาขาแน่นอน ส่วนเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มาที่นี่อีกเช่นกัน
ใช่ครับ
แต่ที่บิ๊กซีอะค่ะนอกจากขายสามน้ำเนี้ยเรายังมีขายบิงซูเป็นบิงซูชาไทยต้องลองเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอร่อยมาก
แบรนด์อะไร
เป็นแบรนด์เดียวกันลำไยถูก
เหมือนกันเลย
ลำไยถูกหวยเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เชิญครับผมเชิญ
ครับผมหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกมา
นี่ไม่
มีแบบ
มีสั่งทาง Grab แล้วก็
อ๋อ
LINE MAN ได้ด้วย
Grab
ก็โรบินฮูด
LINE MAN Robinhood ในกรณีที่ขี้เกียจออกจากบ้านฝนตกแดดออก
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
รอไรเดอร์วิ่งไปส่งหน้าบ้านแล้วก็จ่าย
พิมพ์เลยว่าลำไยถูกหวยขึ้นเลย
ครับผมพิเศษเพิ่มเนื้อได้
ลำไยถูกหวย
ใช่ค่ะ
ไหมครับ
ผมอยากจะรู้จริงๆเลย
พิเศษเพิ่มเนื้อ
ใครแม่งคิดชื่อนี้ชื่อมันจำได้แม่นมากเฮ้ยกินแล้วแม่งมีลุ้นถูกหวยด้วยนะ
ก็คือได้เนื้อเยอะอยู่แล้วแต่ว่า เพิ่มอีก10 บาทครับ
ก็เวลามีลูกค้าเงี้ยค่ะเขากินก่อนวันหวยออกวันหนึ่งเนี่ย
เนี่ย โอเคครับ อืม
ก็วันรุ่งขึ้นมาก็บอกพี่ถูกหวยก็เดินมาเหมาอีก
อ้าว อ๋อ
ใช่ เท่าไหร่ครับ
35 บาทครับ
เหมือนกับเป็นกิมมิคให้ลูกค้า
นี่ถ้าลูกค้าที่มาซื้อจริงๆนะย้ำไว้ก่อนไม่ใช่หน้าม้านะผมไม่มีปัญญาจ้างหรอก
ค่ะ
และร้านเนี่ยเราเปิดมาประมาณกี่เดือนนะคุณเต้ย
อืม
เป็นปีแล้วเนาะที่สาขา
เป็นปีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี้นะคะ
และที่สำคัญมันผ่านช่วงภาวะเศรษฐกิจแย่ๆมาแล้วแล้วเรายืนหยัดได้จนถึงทุกวันเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
ผมว่าผ่านในนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วแม่งเป็นเอกลักษณ์ที่ CHANAVEE กับทีมงานแม่งต้องแวะมากินจนคุณทรายจำหน้าได้แล้วก็ไม่น่า
ใส่ถุงหิ้ว
มา
เชื่อว่า
แป๊บนึงครับ
บ่อยมาก
เอ้าจะรู้จักเจรักรู้จักเจ้าชัยอะไรด้วย
ค่ะ
คือสุดยอดก็คนในบ้านเดียวกันนะ
ใช่ค่ะ
เอียบวยถ้าไม่ต้องกลัวกลัวมือเลอะใช่ไหมนี่เขามีไม้ให้จิ้มกินแต่ผมแม่งตะกะเองอะเลยัใช้มือ
คร บ ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วลูกค้าไปแล้วประจำที่ก่อน คุณเต้ย
ครับ
ขอเบอร์มือถือหน่อยเผื่อใครอยากจะเผื่อแบบว่าเขาจะติดต่อให้ไปรับงานนอกขอเบอร์มือถือหน่อย
ยินดีเลยครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ไปออกอีเวนต์หรือว่า จัดเลี้ยงภายในครอบครัวก็โทรมาที่เบอร์ 0816226456 ครับ
เบอร์เดียวใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วไอ้ตรงส่วนเนี้ยในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราเนี่ยเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าตลาดน้ำบางพึ่งจะเปิดตั้งแต่8โมงเช้า
โอ้แต่เช้าเลยจนถึง
ใช่จนถึงประมาณ3โมงเย็น
แต่บางทีก็ไม่ถึงหมดก่อน
หมด
อย่าเพิ่งไปเชื่อคุณเต้ยบอกบ่าย 3ปุ๊บแล้วมันจะมีของผมเคยมาแล้วช่วงบ่ายก็เกือบเกลี้ยงแล้วถ้าเป็นที่บิ๊กซีครับ
ครับ ถ้าบิ๊กซีก็คือสตาร์ทตั้งแต่9โมงครับจนถึง2ทุ่ม
อ๋อโอเคได้เลยสะดวกที่ไหนใช้บริการที่นั่นนั่นเอง
ครับ ครับผม
ภาวะเศรษฐกิจแบบเนี้ย คือผมว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านนะ ที่ท้อแท้ทิ้งความฝันไปตัวเอง ผมว่าแต่ละคนเขาอยากจะสู้ แต่เขาไม่ไหวแล้ว คุณเต้ยมีคำแนะนำหรือมีข้อความดีๆมอบกำลังใจให้เขาไหม
อืม ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับจนกว่าแบบ คือเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เราต้องสู้ต่อไป
สู้ต่อไป
ครับ
ก้าวไปข้างหน้าก้าวช้าๆไม่เป็นไรหยุดก็พักแต่อย่าท้อถอยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผม
นี่ก็คือ คอมเมนต์ดีๆนะครับในทุกๆตอนตอนนี้ผมจะเพิ่มไปตอนช่วงท้ายรายการแล้ว
ขอให้โปรโมชั่นนิดนึงได้ไหมคะ
นะฮะ อ่ะมีโปรด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าบอกว่ามาจากทางช่องของคุณ CHANAVEE อะค่ะ เป็น1 แถม 1ไปเลย สาขาไหนก็ได้ ได้
จริงเหรอ
จริง
จัดไปขอบพระคุณมากๆขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากๆเลยนะครับ
ดี
ก็ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะแต่ถ้าท่านมาปุ๊บแม่งติดกับเหมือนผมแน่นอนกับร้านลำไยถูกหวยสาขาตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ
อ่า
ขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มานะครับผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมคุณเต้ยคุณทรายจบอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ลำไยถูกหวย
ไม่ถูกหวยค่ะ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆอีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญครับ
ขอบคุณมาก
โอ้ขอบคุณมาก
ติดกับ ไอ้น้ำเนี่ยพอเดินผ่านเฮ้ยอะไรวะมันคุณเฮ้ยลองหน่อยพอลองปุ๊บโดนทุกอาทิตย์
ได้
อืม
เดี๋ยว
เนี่ยน้ำนี่แม่งสุดยอดจริง
แล้วผมจะใส่เข้า
น้ำลำไยสดค่ะ ไม่ไป สวัสดีค่ะสั่งได้เลยนะคะ